ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดูเจ้าไฟฉายตัวนี้ ยี่ห้อ Nitecore นะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อ Nitecore รุ่น MH สิบ V สอง นะครับ ตัวนี้ เอ่อ เสียแบบไหน เสียยังไง เสียที่กระจกนะครับ ลูกค้าทำกระจกแตกมา คือแตกละเอียดเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่า เอ่อ แตกมาได้ยังไงนะครับ งงมาก เพราะว่าดูจากร่องรอย ร่องรอยการตกกระแทกที่หัวนะครับ มีแบบแค่นิดๆหน่อยๆอะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ นี่นะครับ มีทีละจุดสองจุด จุดเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่ไม่โตเลยนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตเลยเนี่ย ที่ตัวไฟฉายตัวบอดี้อะไร ร่องรอยแทบอะไรจะไม่มีเลยนะครับ เนี่ย มีแค่จุดเล็กๆ เนี่ย นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือตกกระแทกแบบไม่รุนแรงนะ แต่กระจกของลูกค้าที่มานะครับ คือแตกละเอียดเลย แตก แตกชนิดว่างง งงมากทำไมถึงแตกนะครับ แล้วก็พอมันแตกแล้วอะเศษกระจกก็ไปบาดกับ เศษกระจก เศษกระจกเก่านะครับ มันก็ไปบาดกับตัวโคมอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เกิดรอยริ้วรอยอยู่ภายในนะครับ ริ้วรอยภายในโคมได้นะ ก็อาจจะขุ่น ขุ่นมีรอยขนแมวอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่ากระจกที่แตกเนี่ย ผมต้อง พอมันแตกลงไปเนี่ยปุ๊บ มันก็จะมีคราบฝุ่นอะไรอยู่ด้านในนะครับ เวลาผมก็ต้องเอาไปล้าง ล้างโคมเพื่อทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะครับ ไม่อย่างนั้นฝุ่นมันก็จะเกาะแบบเยอะมากนะครับ ก็อันนี้จะมีร่องรอยการขูดบ้างนะครับ พยายามแบบไม่ให้เกิดให้ให้เอ่อตอนที่ผมถอดเนี่ย พยายามให้มันเกิดรอยได้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนกระจกใหม่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ นี่นะครับ นิ้ว นิ้วไม่ทะลุลงไปนะ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดู ดูว่าไฟฉายจะกลับมาติดเหมือนเดิมไหมนะครับ นี่นะ อันนี้ผมชาร์จแบตเตอรี่ไว้เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้คือหมุนเข้าปุ๊บ มันจะบอกไฟสถานะที่สวิตช์เลยนะครับ ตัวนี้บอกไฟสถานะว่ามีไฟกระแสไฟเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นี่นะครับ มีไฟ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีนึง เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมเปิดไฟส่องอยู่ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พักหนึ่ง สองนะครับ อันนี้ไฟสถานะมันแสดงบอกให้รู้ว่าแบตเอ่อในแบตเตอรี่ในตัวไฟฉาย นะครับ มีไฟอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์ สี่จุดสอง โวลต์ นี่เป็นสถานะ สถานะไฟเต็มนะครับ แบตเตอรี่มีไฟเต็มนะครับ ก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จำแสงสุดท้ายที่เราเปิดไว้ด้วยนะครับ อ่ะมันจำแสงสุดท้ายที่เปิดไว้นะ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดโหมดกระพริบดู โหมดกระพริบก็คือกดคลิก double click double click สองครั้งนะครับ มันก็จะเข้าโหมดกระพริบ อ่ะกดปิด กดเปิดมามันไม่รู้จะจำไหม อ่ะอ๋อกระพริบไม่จำ กระพริบไม่จำนะครับ อ่าเปิดโหมดเทอร์โบไว้นะครับ ปิด เปิดมาอ่าอันนี้เป็นเทอร์โบคือคือตัวไฟฉายจะจำแค่ระดับแสง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แต่โหมดกระพริบจะไม่จำนะครับ <coughs> นี่นะครับก็ ติดครบทุกโหมดนะ เวลาเปลี่ยนโหมดก็กดค้างแค่นั้นเอง สำหรับเจ้าตัวไฟฉาย MH สิบ V สอง นะครับ อันนี้โหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มีสี่โหมด แล้วก็หนึ่งโหมด strobe strobe ก็คือเข้ากับ double click นะครับ แล้วก็ อ่า มีไฟแฟลชด้วย หลังจากหลังจากพอกด double click กด double click นะครับ แล้วก็ ให้กดค้าง พอพอ double click มันจะเข้าโหมด strobe เสร็จปุ๊บก็กดค้างจะเป็นเป็นเปลี่ยนเป็นโหมด มีระบบไฟแฟลชนะครับ แล้วกดค้างทีหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส นะครับ ขอความช่วยเหลือ อันนี้ผมไม่ได้อ่านคู่มือนะ <laughs> ไม่ได้กางคู่มือว่ามันเป็นโหมดอะไร อันนี้ก็คือดูจากสัญญาณไฟเอานะครับ ว่ามันเป็นโหมดอะไร กดค้างอีกทีหนึ่ง อ่ะหมดแล้ว มันก็จะวนมาโหมด เอ่อ โหมด อะไรโหมด strobe นะครับ กดค้าง ไฟแฟลชไฟแฟลชก็คือบอกสัญญาณบอกตำแหน่งนะครับ บอกตำแหน่งเวลาเราหลงป่าหลงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ใช้งานได้ดี แล้วก็ไม่เปลืองแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เปิดเปิดได้ทั้งคืนอ่ะ อันนี้ เอส โอ เอส นะครับ โอเคหมดหมดแล้วครับ นะ ตัวนี้ก็เล่นง่ายนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่ จะหนาวๆนิดๆนะครับก็เลยอาจจะเห็นเป็นลำแสง จะเห็นเป็นลำแสงนะครับน่าจะเป็นหมอกนะครับ ไม่หมอกก็ควันนะ <laughs> โอเคครับก็ โอเคจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับสอบถามพูดคุยกันได้นะครับช่างมินนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า นะครับ แล้วก็เอ่อ ติดต่อทางผ่านทางช่องละเอ่อช่องทางทาง Facebook ทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ถ้าชื่อ Facebook ก็ชื่อ Pathomrat Srichawan เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือจะติดต่อผ่านทางเพจก็ได้นะครับเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับไปช่างมินครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายติดต่อสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ พ่อค้ายินดีให้บริการครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ